พูดคุยวิเคราะห์เพิ่มเติมกับศาสตราจารย์โอลันถิ่นบางเตียวคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณธีระพอดีธีระชาตาที่อุบพร,าาร,าาราาดีค,ค,ครับสำหรับค่ะครับ อาจารย์คขจุดหนึ่งที่ในการถแถลงเมื่อวานเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็ถามกันเยอะในเรื่องของร้อยสิบสองในเรื่องของนิรัโทษกรรมที่ไม่ได้บรรจุลงไปแต่ทางก้าไกลเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันเป็นภารกิจที่เขาจะไปผลักดันกันเองผ่านทั้งระบบบริหารผ่านทั้งระบบรัฐสภาด้วยอาจารย์มองว่าการไม่บรรจุลงไปเนี่ยมันจะทําให้การทํางานของว่าที่รัฐบาลในอนาคตเนี่ย เป็นไปด้วยราบรื่นไหมโดยเฉพาะเรื่องของการาจะดึงเสียงของสอวเข้ามาค่ะอาจารย์มองว่ามัน,น <ะ S 1> มันมันจะช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ไหมคะครคือสองสามประเด็นแรกนะคือ MOU นะมันเกิดมาจากนะครับความเห็นพ้องต้องกันนะครับของภรคร่วมพอการเห็นพ้องต้องกันแบบนี้นะครับราคร่วมจะเอาประเด็นทุกอย่างไม่ได้<ช>นะครับใน MOU เนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ของ ใหญ่ๆอยู่สองหลักการก็คือหนึ่งสิ่งที่เห็นพ้องต้องการสามารถที่จะเขียนได้เลยสองอันไหนที่ไม่เห็นพออน้องต้องการก็ต้องตกผลึกนะครับจนได้เป็นข้อสรุปร่วมเพราะฉะนั้นนะฮะ MOU เนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่จะขับเคลื่อนเรื่องมาตรการในหนึ่งของหรือการเลืองโั้กรรมเนี่ยมันเป็นวาระของพรรคการเมืองน,นั้นที่นะครับใช้หาเสียงเลือกตั้งจะต้องไปนะครับขับเคลื่อนเอง โดยใช้นะครับสอสอพักว่วมหรือว่ากลไกทางสาภาในการขับเคลื่อนเพราะประเด็นสองประเด็นนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของพักว่มอื่นะนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่านะพักร่วมแปดพักน้ว่าที่ั้งว่มแปดพักทำผิด่องแล้วก็คือ,อบางอย่างมันเป็นเรื่องที่ต้องจะมีปรนอมันไม่สามารถที่จะนะครับใส่ในทุกเรื่อง แล้วก็รู้นะว่าสิ่งสําคัญหลังจากนี้ในการที่จะขับกานวาระทางการเมืองของเอ็มวีดูนี่ก็คือการสื่อสารเจรจาโดยเฉพาะการสื่อสารเจรจานะครับกับบรรดาสวนะครับที่มีลักษณะนะครับมีค่าดีทางการเมืองที่ตั้งต้อมกับนะครับรัฐบาลเก้าไกลอยู่ในขณะนี้ <Yeah. S 2> นะครับถ้าเรากําหนดวาระทางการเมืองที่มีเนื้อหาสาระ เป็นในทางลบเนี่ยผมคิดว่าโอกาส mm hmm. ที่โน้มน้าวใจโอกาสที่ทําความเข้าใจนั้นก็จะยากขึ้น mm hmm. แต่ถ้าเอ็มโอ U มันมีลักษณะที่สามารถที่จะดำเนิน,นได้แล้วก็ทําให้เห็นว่ากระบวนการเหล่านี้ไม่ได้หายู่นะ แต่จะใช้กระบวนการในการนะครับในการผลักดันผ่านสภาและทําความเข้าใจกันนะครับในประเด็นต่างๆซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นธรรมชาติทางการเมืองแต่ถ้าไปตั้งป้อมหลักก็ต้องมีหนึ่งหนึ่งสองต้องแก้ต้องมีเนี่ยโทษกรมแน่นอนเป็นการแสดงจิยืนทางการเมืองที่ดีชัดเจนแต่เวลากับเพื่อนมันจะกลายเป็นข้อจํากัดทางวาระในการในการทํางานทางการเมืองของคนทํางานเอง ค่ะแต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเพดานของสอวอบางท่านก็ยกระดับสูงไปแล้วนะคะโดยมองว่าเรื่องมาตราร12จะต้องแสดงให้เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไม่ไปแตะต้องค่ะ MOU เมื่อวานนี้กับการใช้กลไกทางนิติบัญญัติที่ว่าจะเป็นทางออกสาหรับการเสนอนโยบายในรายพักการเมืองเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจูนตรงกันแล้วหรือย,ยังคะคืออันนี้นะฮะแน่นอนว่าถ้าดูจากกิจดดุิยืนของหลายท่านเขาตั้งท้องไว้สูงเขาตั้งมาตรฐานสูงเนี่ยโอกาสที่จะเจราจากับกลุ่ม นี้นะครับปิดประตูตายได้เลยนะครับแต่ยังมีสอวอื่นๆนะครับที่ผมจะรับฟังนะครับอันในส่วนไหนที่เขาปิดประตูตายไม่จําเป็นต้องสื่อสารแต่ถ้านะครับสวท่านใดที่เห็นความจําเป็นที่คอรับนะครับอ่า่พานุมาิของประชาชนพร้อมที่จะพูดคุยสื่อสารผมคิดว่านี่คือโอกาส นะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเด็นหนึ่งสองนะผมคิดว่าส่วนอื่นๆด้วยที่เกิดความกังวลใจเพราะยอมต้องยอมรับความจริงว่าการที่มีรัฐบาลแบบเนี้ยมันทําให้กลุ่มชนชั้นล่าเขาเกิดความวมิตกกังวลค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นชนเชนนาทางการเมืองเชนเนนนาทางเศรษฐกิจและชนเชนนาฝ่ายจาตรีไม่แปลกหรอกครับที่มาเจอรากฏการแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับการที่ทําให้ MOU มีลักษณะน,นะครับการสื่อสารผ่านภาษา,าแบบเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างวาระทางการเมืองในการสื่อสารกับกลุ่มต่างๆที่เขากังวลใจถ้าทํามาตรฐานสูงเหมือนกันหรือว่ามีค่าีใน MOU ที่แข็งเกร้ามันก็เป็นการปิดประตูการเจรจารทั้งหมดนะครับ ค่ะแต่<ม>แต่อาจารย์มองว่าพอมี MOU แบบนี้ออกมาเนี่ยมันจะช่วยให้เกิดการเจราจากันได้ขึ้นจริงไหมคะอาจารย์เพราะเพราะในทางหนึ่งที่มีการเซ็นสัญญาแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยก,ก็ก็อาจจะมีความคาดหวังบางส่วนแหละพอเห็นอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันออกมามีการสัญญาเป็นเหมือนเป็นสัญญาประชคคาคมร่วมกันออกมาแล้วเนี่ยมันน่าจะทําให้การพูดคุยมันต่อไปได้แต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมคะอาจารย์คืออ่ามันมันเกิดวาระทางการเมือง เอ็มโยูเกิดวาระทางการเมืองเพื่อที่จะให้นะครับพักร่วมในการที่จะนะครับเปิดโต้เจรจาสื่อสารแต่ถามว่าความเป็นไปได้จริงหรือไม่จริงเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังของสอวออีกทั้นหนึ่งนะครับสอวอไม่ใช่แค่สองร้อยห้าสิบคนนะครับแล้วก็มีแค่เลกประวิทธ์สุประวิทย,ย์ที่อาจจะมีที่ผลแต่สอวอเป็นตัวแทนของชนชั้นนําหลายฝ่ายมากนะครับซึ่งนันเนื้อแท้ใจกลางของปัญหาความขัดแยง้งนะครับลํำพังแค่เอ u มยูภาษา ไว้นะครับมีท่าทีประนอมเนี่ยมันเป็นแค่วาระทางการเมือง <c oughs> นะครับแต่จริงจริงๆอันนี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าที่ผมคิดว่านะครับท่าไกลก็ต้องปีผมใม้ปีจบ <c oughs> ให้แตกนะครับ ค่ะเอาไปว่าถ้าเป็นตีตามคลองที่พักการเมืองเขาจะทําได้ไดเขาก็มาเต็มที่มาสุดแล้วนะคะแต่ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ข้อเรียกร้องของคุณสิทธาธิวารีก็น่าสนใจค่ะอาจารย์ advance mou ที่อยากจะทําให้เห็นถึงการจับมือร่วมหัวจมท้ายระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยอาจารย์มองประเด็นนี้ว่าเห็นด้วยควรจะทําหรือไม่จําเป็นคะอาจารย์คือ อันนี้ผมคิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์ทางการเมืองที่คนติดตามทางการเมืองคงเห็นอยู่ในภปลว่าที่เด็กวัยรุ่นเรียกาาาาาว่าสะภาวะนะครับส้มระแวงแดงหลอดนะค่ะอาจา <c oughs> รย์ก้าวไกลก็กังวลใจนะ <c oughs> เพื่อไทยก็กังวลใจ <c oughs> เพราะผมได้บอกหลายครั้งแล้วว่าเนื่องจากคะแนนของก้าวไกลกับเพื่อไทยมันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน <c oughs> ธรรมชาติคะแนนแบบเนี้ยโดยธรรมชาติแล้วจะอยู่คนละภายฝั่งกันในการจัดตั้งสัาบาล แต่เที่ยวนี้ด้วยจิตใจทางการเมืองเขาคล้ายกันเลยมาอยู่กลุ่มเดียวกันเลยทําให้อํานาจการต่อรองมันค่อนข้างสูงแล้วมันมีเรื่องปล่อยข่าวมันมีเรื่องการย้ายพักนะครับและที่สําคัญการที่จะแย่งจิงตําแหน่งประธานสภาเนี่ยมันก็เลยทําให้หลายคนกังวลใจว่ามันจะมีมิตคนถืออยู่ข้างหลังหรือเปล่าซึ่งไม่แปลกการกดดันแบบเนี้คุณพิธากดดันได้เสนอได้ว่าแอดวานนะแอดวานเป็มโอยู แต่อย่าลืมนะผมคิดว่าแอดวานเอมโอยูเนี่ยมันจะสร้างแรงกดดันไปที่นะครับพ,นะพักเพื่อไทยนะครับคือผมคิดว่าพักเพื่อไทยก็ทํามาเต็มที่แล้วอะแล้วคุณหมอชนน่านตอบครั้งที่สองร้อยสองหรืนะห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งห<ม>้าร้อยสองนะอาจารย์นั่นแปลก็คือว่าไม่คือไม,ไม่ไม่มีสิ่งนั้นนะครับซึ่วันนี้ผมคิดว่านะครับการที่จะทำเป็นแอดวานเอมโอยูทำได้แต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะในเกมการเมืองแบบนี้เราคาดเดายากมากนะครับเราคาดเดายากเนื่องจาก โอกาสนะครับของพรรคอันดับสองเนี่ยเขาก็เขาขถาง่าด้วยความชอบธรรมถ้าพรรคอันดับหนึ่งจัดไม่ได้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่าฮะอ,อาอจารย์แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่อันนี้คือ,คอวิเคราะห์ล่วงหน้าไปนะว่าถ้ามี MOU มาแล้วพอถึงขั้นตอนในการรับรองผลการเลือกตั้งทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการเลือกตัวประธานสภา,าอะไรผ่านพ้นไปเสร็จสิ้นแต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้ตัวนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ถึงจะเป็นโอกาสที่มองว่าน่าจะถึงเวลาที่พรรคอันดับสอง จะได้ขึ้นมา <อ S 1> เป็นคนจัดตั้งได้บามากับหลายมุมนนะั่นก็คืออันดับแรกก่อนนะเราจะต้องมีประธานสภาก่อนแล้วประธานสภาเนี่ยนะครับก็จะกําหนดนะครับกาหนดขับหาเขาเรียกว่าวาระการประชุมข้อตกลงกันอะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าประธานสภานะครับเป็นฝั่งของสมมุตินะเป็นขันทังของข้า,ขาวใส่ก็<ม>เสนอไปเรื่อยๆได้นะครับพอเสนอไม่ผ่านปัดปิดประชุมสภา นะครับไปิดคืมสภาเสนอไปจนกว่าสอวจะหมดวาระก็ได้จนจนกว่าจะผ่านหนึ่งปีที่สอวมีอายุอยู่เลยนะอาจารย์ใช่ครับแต่รู้สึกว่าติดตรนี้อาจารย์วิศซุมาบอกแล้วว่ามันนานเกินมันเป็นระยุทธ์จะรักษานานไปถึงตรงนั้นด้วยนะครับแต่ถ้าก็คนเก้าพเพื่อไทยมาเป็นประธานสภาก็อาจจะกําหนดวาระแบบนี้ก็ได้อ่าพุดไ่าให้เพื่อเก้าเก้าใครจัดก่อนนะสามครั้งสี่ครั้งแล้วไม่ผ่านก็ลองดูพักอันดับสอง แต่ปรากฏว่าถ <language> ้าพรรคอันดับสองเสนอชื่อคนดิเดตมาปรากฏว่าชื่รู้มาจากไหนพรรคพลังประชารัฐสมมตินะก็ยกมือโหวตให้โดยไม่ย้ายพรรคนะะพรรคการเมืองหื่นยกมือให้แล้วก็สวอยกมือให้ผ่านเลยได้เลยฮะอันนี้แหละครับที่ปมสําคัญตอนนี้ผมคิดว่าอยู่ที่ตําแหน่งประธานสภาเอ็ดวานเอ็ดวานไม่เอโยูไม่รู้แต่ต้องอย่างนี้เป็นเป็นคุณแก่เป็นคุณแกสําคัญในการไขปัญนาของ ค a n d i นายกครับแหมมันก็มีเกมทั้งในทั้งเกมนอกนะอาจารย์เกมที่จะต้องเจรจาต่อรองในเรื่องของตัวบุคคลกันแล้วด้วยนะคะอาจารย์โอ้หน่าสนใจทีเดียวค่ะเยดานนี่คือมันเป็นปัญหาคือเป็นปัญหาเพราะว่าก้าวอยไปได้ตำแหน่งค a n d i d นายกแล้วโดยหลักการแล้วประธานสภาก็ต้องให้เพื่อไทยก็ต้องคุมเกมแล้วก็กังวลใจ ไอ้เรื่องเวลาที่เหมาะสมว่าพรรอันดับสองจะขึ้นมาเสนอชื่อแข่งกันเนี่ยนะคะอาจารย์อ่อแลวก็ขอบพระคุณมากค่ะเสียดายเวลาค่อนข้างน้อยค่ะอาจารย์แต่ว่าได้เนื้อได้นอำกันเนื้อทีเดียวค่ะอ<า>ขอบพระคุณค่ะอาจารย์โอร<า>ันถิ่นบางเตียวนะคะคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบุรพาคือ